สวัสดีครับทุกคนยินดีรับทุกคนเลยขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ชีวิตบ้านๆของโจ ชาแนลนะครับเมื่อนี้ครับกับพาอีแม่มาร่วมญาติพี่น้องครับผมเป็นญาติฟังอีแม่เนาะ ไปยังจังซ่าน
ไปซื้อข้าวหมู
จังซ่านเสือสมหมู นี่มีเมนูเด็ดๆแบบอีสานบ้านเฮาอีกแล้วครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
โอ้ปลากระป๋องกับมีย่ำปลากระป๋องจับกับแม่ ปลากระป๋องสามแม่ครัวนี่ว่ามันแซ่บ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะเร็วยายศิล
สวัสดีจ้า ปีใหม่จ้า สวัสดีจ้า
เออปีใหม่จ้าสวัสดีจ้ายายมันเด้อ
สวัสดีปีใหม่เด้อ
เออ
เออ
ปีใหม่เด้อ ให้ เอฟ ซี ไงศิลป์นั่นสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเด้
โอ้ ให้ ร่ำร่ำรวยสุขคนสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ
อ
โอเค
แต่ความสุขความเจริญเด้อรุ่งเรื่องรุ่งเรื่อง
วันนี้มีเมนูนี้อย่างเนาะนำเสนอท่านผู้ชมแน่นี่เนาะมาเบิ่งกันเด้อ นี่วันนี้เรามีลาบครับผมอาหารอีสานขาดไม่ได้ครับลาบ ต้มขม นี่ลาบดิบ อ่า เมนูวันนี้กินกันครอบครัวครับ หาเก็บผักก่อนจะเข้าไปเก็บผักเฮา โอ้นี่เดี๋ยวผักเพี้ยว เก็บผักกินกับลาบ ขมต้มแซ่บกันนะ ผักเพี้ยวคนหอมเนี่ย หอมถึงหอมมากๆนะครับกินกับลาบเนี่ยเขากันไล่ อ่ะพริกลูกโดดนี่ผักสวนครัวแล้วครับ หาเก็บเท่านี้แหล้วได้กิน นี่สดก็มีตัวนี้ หอมใบเปก็มีนะครับ เอาเปียเอาแต่ใบมัน พอเดี๋ยวไปคุยหอมหอม เก็บมาแล้วมาล้างครับ โอ้ผักสด สะอาดปลอดสาร
ตัวกันเสียเนาะปานมาเห็นเขาทาง
เอาเขาบ่ฮู้เนาะ
นี่คน วางไว้นี่เลย คุณนะผักแพรวลูกโดดก็มีจ้ะนี่หอมใบเปีย
โอ้ย เปิดไว้โพดเนาะ
อันยางชมสวนกันแล้วบ่ได้ชมสวนโดนแล้ว นี่บอกนาวครับผมสวน กตาบอกฝรั่งก็มีเด้อทุกคน เอ๊ะ มีอันนี้บ่วะ แก้มลาบแซ่บอยู่เด้นี่เด้แนวเสแก้มนะ นี่ ชมพู่ทุกคนชมพู่ เก็บไปตั้งหน่อยอ่อนๆนะครับพ่อ ชมพู่ไปแก้มจากหน่อย แนวมันเข้ากันดีหลาย โอ้นี่ก็กะเพราด้วยนี่ครับ ใบกะเพรา ต้องปลูกกะเพราต้องเขียวงามแล้ว เก็บแต่พ่อกินครับ หาเก็บแต่พอกิน โอ้บอกชมพู่กำลังเป็นหน่วยเลยตัวเนี้ยทุกคน ชมพู่ตัวนี้หวานหวานเลยหวานแห้ง ชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะ นี่บอกสีดา <laughs> บ่ได้ห่อไว้ สองหน่วย กินได้อยู่แก่พอดีแล้วล่ะแต่บ่ได้ห่อ ปกติสิห่อไว้แบบนี้ บ่ได้ห่อไว้ โอ้มันนี่ยัง ผักไอ้กระแง่งตัวนี้ทุกคนกระแง่งบ้านนี่ กระแง่งบ้าน มันจะมีออเดอร์มาเก็บไปขายนี่ครับได้เงินด้วยกันครับตัวนี้ โอ้อันนี้ก็สวนผักกวางตุ้งทุกคนแต่ว่าท่านในพ่อเก็บเกี่ยวดอกห้องกระปุก สี่ผักซี่ กากผักซี่ อือหือ กระแงงตรงนี้อย่างงามเลยทุกคน กลางนี่ก็มีใบเตยครับผมใบเตยหอมๆ ถั่วจักน้อยถั่วพูจักน้อย ชุบ มาสิหน่อย นี่ฮอตปลากระป๋องนะครับ <laughs> มาทีหลังปลากระป๋อง โอ้บักพร้าว ข้าวเตรียมตัวเลยทุกคนเลย โอ้มีการอุ่นข้าวเหนียวอยู่นะครับมีข้าวเหนียวอยู่ มีคนหอนทุกคนหนึ่งคนฮ้อน นี่ นี่คือสวนยางตาตาครับ สวนยางพาราโอ้ใบเริ่มเหลืองแล้ว พามาเบิ่งตาหยดน้ำกรด วิธีเช่าสวนยาง มันเอายางไปขายเรียกบ่ายพุทธเจ้า ไป สอบถามตาตาเบิ่งเนาะ โอ้ นี่ก็สวนยายติ๋วกับนี่ผักบักหลายตัวนี้ มาสะอึดผัก โอ้มันขึ้นตาขีดยางออกลายบ่วะ เอาเบิ่ง โอ้เจ้ามือนี่ตานี่เครื่องโป้เนี่ย ปาด คักเถอะวะ คือคักเถอะวะ คักเถอะวะกรีดมือเดียวเครื่องปัวสองมือก็บ่มันได้เก็บขายแล้วบ่
สี่มื้อแล้วนะ
สี่มือ
อืม
อ๋อ
สี่ปีกับหกมื้อ
ที่ แต่ลำกดมันมาเคยลำกดไว้มัน
แม่น
ที่ลำกดครับ หย่อนเขากะเอาบ่ เวลาคนอ่ะ
จากคนไปเห็นมันรู้สึกว่าเหนืดๆโอเคเลย
อ๋อก็พอแล้ว พอหย่อนแล้วมันสิเหนือเล่นบ่
อืม แข็งตัวเร็วถ้าหย่อนน้ำกรด
อืม
อืมคนไปจังหน่อยมันก็จะหนืดๆ
อ๋อเริ่มเหนือก็พอ นี่หลายน้อยจะหยอดโดนจังหน่อยนึง มันเศร้าเอาไปสักเข่งก็
สอง
สองเข่งเลยเหรอ มันเศร้าจัดตาเอาไปสองเข่งครับ
กระยางสองร้อยต้นเนาะ
อ่า
ไอ้สองเข่งก็ดีแล้วจ้ะ
อ๋อ ต้นละ ร้อยต้นในเข่งนึง
โดยประมาณ
โดยเฉลี่ยจ้ะ
อืม
กินตอนจักโมงอ่ะมันเกิน ประมาณ
ตีสี่
เริ่มกิน อ๋อเจซี่ โอ้นี่เดี๋ยวผักเงือบลาบเฮารักบ่ไม่จังได ต้องรักแล้วเนาะเจ้าของมันบ่อยู่
รถผมมีคนเห็นนะครับรถ
<laughs> ผักแก้มลาบครับผมลาบบอกหลายเด้บ่มีผักแก้มเลยเอาไปยักสองต้นสองกอวะ เพิ่นสิจับได้บ่ว่าสองกอนี่ เจ้าของสวนไปงานแต่งครับ นี่เอาใบก็ได้มั้งหรือว่าต้องเก็บโอ้นี่ดีห้อยเพิ่นเก็บ เอาห้อยเก่าเพิ่นนี่ละ เอาอย่าเผือกมาก่อนแล้วก็สิว่ารัก อย่าเผือกว่ารักก่อน ผักกาดดีเด็กเก็บไปยัง
ย่านเพิ่นฉีดยาไม่ลาสิมาเอาพี่
โอ้มันมันงามผุดเนาะ อย่างไปเบิ่งก็เย็บเผือกดีกว่า วันนี้ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศไอ้นั่นนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์เพาะพันธุ์ผัก ขายครับอันนี้ก็พริกครับผมพริก พริกกระปุก
นั่นน่ะผักคะน้าเพิ่นก็งามงามเพิ่นส่งเขากิโลสิบบาท
อ๋อ เป็นหนังส่งโลสิบบาทครับพี่น้อง ใครสนใจก็สามารถ ทักแชทมาได้เด้อแต่ว่าตอนนี้ท่านในพ่อขายหรอกมั้งเออ ผักกาดบางนิ้วสิบ่เป็นไหนหรอกมั้งเนี่ยหญ้าหลายอยู่
เพิ่นเอาหยาแล้วยาเพิ่นฉีดยา สิมาลงเอาสนมามอที คันแม่นหมู่ป้าน้อยอยู่กะได้ซื้อน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นบ่อยู่
อืมบอกเพิ่นอยู่หั่น
บ่
เออมากินข้าวนำกันว่าเดี๋ยว
บอกเพิ่นมาอยู่บ่ป้าน้อย
มันลูกเพิ่นว่าเดี๋ยวออกไปว่าซั่น เดี๋ยวออกไปจักสิเดี๋ยวแบบใดบุ
บอกน้ำไผบอกน้ำบ่เกม
บ่ได้เอิ้นเพิ่นอยู่บ้านแล้วจอดรถเอิ้นเพิ่น
โอ้เอาว่าแม่นเพิ่นไปพุ่นแล้ว
ไปได้ยายติว
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็อยู่เด้ล่ะ
บ่
แม่น
เพิ่นบ่มีเวลามาดอกละ
แม่นอยู่ดอก เพิ่นก็เออซื่อๆแล้วมั้ง
เพิ่นก็รับปากเฮาซื่อล่ะ
โอ้หอมผักเว้ย ผักหอมหอมหอม
ผักวีจีนค่ะมันเป็นดอกแล้วมันหอมตัว
น้อง อ๋อ
นั่นล่ะอันแม่ค้านางร่องเพิ่นมาเป็นเป็นดอกสิล่ะไปขายคนนางร่องเข้ามากิน
เขาได้กวางตุ้งไปบ่ล่ะ
หึ
กวางตุ้ง
กวางตุ้งใส่ล่ะมีอยู่บ่
นี่เด้ เก็บกวางตุ้งไปกินจักหน่อย
โอ้เข้ามาล่ะ
มันจะหวานดีอยู่เด้ โอ้ยมาตัดแล้วตอนนี้ เก็บเอาผักกวางตุ้งจักหน่อยครับมันแตกกอตัวนี้มันหมดอันนี้แล้วนี่ ไปพอกิน เพราะว่ามันอันนี้แล้วมันไหม้แล้ว มันแตกกอสองเลยทุกคน ความไอ้นี่ก็สิ เบาบางลง ความกรอบความหวาน นี่มันนี่ออกดอกมาแล้ว มันออกดอกแล้วมันกินแซ่บ เอาแต่พอกินไปครับ โอ้เพาะพันธุ์เต็มอยู่ผัก ไปครับทั้งนี้คุณยายก็จะปลูกผักปลูก นี่ละใช้ชีวิตบ้านๆ จะทาตาย้อนคนแล้วจะไปกินข้าวนำกัน ตูมาเล่บ่เนี่ย แม่นบ่วะ เดี๋ยวพา ผักอันนั้น ผักติ๋ววะผักติ๋วหรือมั้งนี่ ตามต้นผักติ๋วไว้ตาเนี่ย ไอ้ต้นต้นผักติ๋วมันบ่เนี่ย เอาผักเม็กบ่ เออแม่นไว้ผักเม็ก ลำผิดอีกแล้ว ผักเม็กก่อน เก็บทุกแนวผักกินทุกแนวผัก ม้วนทุกแนวผัก มากินผักกันเด้อตาก็มากินผัก ไป หลายคักผักขึ้น ไปล้าง นี่ก็มังคุดกำลังใหญ่ สิได้กินหน่วยบ่บ่ปลูกหลายปีแล้ว ต้นกำลังขึ้นเต็ม ต้นมังคุดก็สิขึ้นสูงอีกจักหน่อยก็พอได้ มีเก็บเกี่ยวได้เลยเด้นี่พอมันเท่านี้เนี่ยเท่านี้อันนี้
โอ้ยก็แล้วแต่เจ้าสิซื้อได้ล่ะเพิ่นจะขายอยู่นะแต่มีเสียงเพิ่นว่ากิโลสิบบาท
อ่านผักอืม อืม ผักเพียบผักเพียบ อืม เอามีต้องพักแล้วทีนี้ ทีนี้
อืมก็แซ่บใช่ไหม
เด้อพี่น้องกินข้าวทีนี้ยายสินลุยแล้วบ่ไหวแล้วว่าซั่นนะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
ได้เวลาแล้ว
เอ้ย
เก็บผักแล้วว่าคั่นนี่ครับ
แซ่บคัก แซ่บผมต้มแซ่บสารพัดผัก
ครับ ต้มแซ่บ
เออผักหลายผัก
<laughs> ผัก มาเป็นภัตตาคารเลยผัก ครบสูตร ไปครับเก็บบรรยากาศบ้านๆมิตรญาติญาติพี่น้องกันครับ จากคุยข้ามหมกไงนี่
แซ่บแซ่บ
แต่ข้ามโอ้ไหนนะ
เอาคำนี้ไปไหน
เอาคำใหญ่ไปไหนดิ แน่นอน
โอ้แต่ไงผักเด้อทั้งพี่
นี่เด้อ กินกินกิน
ผักแล้วนะ
อ่ะกินกิน
แล้วสีรองข้อถ่ายจะเข้า
อืมนะ
อยากให้อันร้านลาบพี่ไก่เนาะ
อ๋อ
ไปสั่งลาบไม่ไม่สดหอนกินอีกเนาะ
มามาพี่น้องเอ้ยสวัสดีปีใหม่ครับ
นี่สวัสดีปีใหม่กับตับผมผมข้ามโอโอ
ตอนรับเด็กข้ามโอโอ
เออ เออเลยนี่บ้านพุทธเนี่ยกล้ากินสิวะเนาะ
มากินเมี่ยงปลาเผา
อืม
เราแดงเครื่องเครื่องขมขมอำลำ แกมผักกาดครับ โอ้หนึ่งวันเท่ากับเขามาไว้เนาะ
วันหนึ่งมันบักเห็บก็มี
เออหนึ่งมันบักเห็บครับ มันเป็นเครือเลยมันมันนี่ เป็นบ่
เห็บมันเผาเป็นเครือมันก็เป็นหำน้ำเกลือ
เออเป็นหำ คุณนะกันสั้น มันข้างกินกับยังเลยนะ
กินมั่นครับ
อ๋อกินมัน
กินแล้วก็กินข้าวก็ลาบดิบละโอ้ลาบ
เนอะ คุยคำยังไงนะยายสิน เดี๋ยวไอ้ลาบสุกเอาไปให้ไกลๆทางให้ยายสินกินน้ำเนี่ย
ทำได้ยังไงเลย
กินเลยกินเลยไม่ยาก เฮ้ยเดี๋ยวเผิงคำใหญ่โพด
กินสมองไม่ต้องหมอต้อง
เออ มาคุยนี่
น้ำปลากระป๋องแซ่บไปได้
ตรงเป็นผัก
มาตุย น้ำแซ่บ
กรอบเครื่องเลยเดียว
กินผักมันมีประโยชน์
เดี๋ยวลองชิมเลย คุยจักหน่อยครับ นี่
ชัว
แซ่บตัว
น้ำหลงผัก
บรรยากาศ
ถั่วผู้กวางสูงประกาศขาว
ชุบ หมุนมาไหมครับ แต้ว
แตงกวา
แต้วอ๋อมันฝืน
หนัก
มันต้องเออมันดังหนาเขาลืมไปมันต้องให้องศามันเด็กก่อนจริง
โอ้ยมาแม่มันจะอยากไรถอมาแม่คอย
ถ้าองศามันแรงก็เป๊ะมาคำโอโอเลยทุกคน
เอาน้ำปลาแม่กะเคบาย ใส่น้ำหนักกว่าน้ำปลาแม่กะเคมาย้ายเลยลูก
ขมอำลำดีครับ
แต่ย่ำปลากระป๋องเขายังเอาใส่
เอาคือบ่น้ำว่างขนาดเลยนี่เลย ฮะอันนี้เบิดเบิด
ข้างหลังครับน้ำห่วยเฮากำลังไหลเลย
อากาศกำลังดีเลย
นั่น
ปล่อยน้ำ
ฟังหวย อืม อืม
มาด้วยยายต่อกินข้าวอ่ะ
ต่อมาบ่ทันได้หอดกระมูบ่
ลูกโอเดมา
โอ้โอ้
มาบ่ถึง
จออยู่หรอ
โอ้
อืม เฉพาะผักมียักแบบนี่ได้เบิ่งอยู่นี่บ่ต่ำกว่าเจ็ดแปดอันเลยนี่ ตาเอาทุกอย่างเลยวะผัก
ลมมิดลมมิด
รวมมิตร
ร่วมมิดผัก
มิดมิด
ไปแล้วไป
ห่อข้าวโอเลยเหรอ
สุกน้ำ
แบบสุกป้อมป้อม เอา
จางมาละ
มิดมิดมิดลมมิดโอ้ขโมโอ
ไป มวนปั๊บสมอยากอีหลีวะ นี่ เดี๋ยว
อันแรกมอจนไม่เห็นใส่แขวผู้เฒ่าเนาะไอ้เนาะ
ซับเละบ่ล่ะ
มันบ่มุน
อ๋อบ่มุนนิดนึงอ่ะ
ผู้เฒ่ามักมันมุน
น้ำเยอะหน่อยแน่
ระวังเค็มเด้อ
อืม
ขึ้นเราก็ได้ด้วย
อืม ว่ามกันยา
มันมันว่าเลิกนะค่อยแซ่บ
อ๋อส่งกินแซ่บขึ้นเนาะแต่ว่าบ่แซ่บบ่พามาเพิ่นใส่บับๆเลย
เฮ้ยมันลองบ่พามา ป่านนี้ลุงเถิงทานเรื่อยแม่และล่ะ
ลาบดิบลาบสุกก็มีเลยยายเอ้ย ต้มขมก็มี เอากับข้าวไหม้ครับ
ถ้าไม่กินแหวกกันสั้น
นี่เบิ่งข้าวไหม้
กินแล้วครับ
ข้าวเหนียวข้าวไหม้ ตอนนี้กินข้าวไหม้ไปก่อนเพราะว่าห้องก็เกี่ยวมาได้สองสามเดือน
อันน้ำปลาจะต้มไว้
โอ้สองข้อดีมาก ของตุ่งหวานทั้งเด่น ปลอดสารพิษพร้อมมึงที่ละใบทะลุเลย
เชื่อถือได้
เชื่อถือได้ว่าปลอดสารแน่นอน
แม่มนั่ง แม่มนั่งลงแม่ แม่ม
มอมแมมก็อยากกินน้ำเขาเลยมอมแมมก็เลย คุณนะ หมาแสนรู้ เขาจะเปิดช่องที่กล่องมันอยู่
ครับ
หมากินผัก
ได้ใส่ปลาได้บ่
ครับ
เอา
อืม
เนื้อใส่ข้าวมาแม่มาย่าเรา
ให้หมอแม่มกินเบิ่ง
เออเอาแมม
ต้มเนื้อหั่นให้มันไปดูก่อน
เนี่ยเนี่ย ลุยนะ
ได้แล้วมันจะได้ประมาณนางแนมเฮาเนาะ
เป็นไง
บอก
<laughs> กินเป็นทุกอย่าง
ใช้มา นี่ได้ไอ้
อ้าวประกาศประกาศจังเลยอ้าวประกาศลูกนี่
มาสามแก้ว
พูดอ่ะ
เออยำกรอบกรอบ
เออ
แซ่บปะเนี่ย
อืมผักกาดมาก็ยังใจกวนก็มา
เออ
เอาผักกาดมันไปกิน
กินเหมือนแล้ว
ผักกาดขาว
มาตรฐานเนี่ย
ไว้ชั่วพะเงายำกรอบกรอบอย่าง
ตัวฝักเงายังมาก
เออ
มากคักนะเพิ่น
นั่ง นั่ง มันมีของกินหล่อมันนะ
นี่บอกแตง แตงหวานอันนี้ก็แตงเก็บมากมาหันมันไม่ใช่
นั่งนั่ง
เห็นปะ
อืมจะมองอะไรอันกระแมน
โอ้นี่แตงอ่อนครับไม่ไหม้เลย ขอนเขียวๆอยู่เลย
เฮ้ยเขาตอกกับบ่ได้มา
แตงไข่น้อยบ่ไม่แตงไข่
อืม
เขาผูกอยู่นี่บ่
อืม
โอ้หลายเลยพักเลยนะ
เขายืมเพิ่นเดือดใจไปลองกินบาทใจกว่า
อืม
อ๋อตาคำโอ้ยแล้ว
พลังงานมารับเป็นไง
มากินคำใหญ่มันก็บ่แซ่บเนาะเฮ็ดเฮ็ดจังได
แมน ต้องเต็มคำโบโบเลย
ก็ต้องกินคำใหญ่ๆนี่ล่ะ
เออ
ผู้จับกล่องแล้วจะไม่ได้กินน้ำมูก
เออว่าอยากดอก <laughs> กินกับแซ่บเลยเอากินน้ำกันนะแซ่บคือกันเด้นี่แกงบกแตงครับคุยคำโอ้กันแล้ววะ
กินไปตามว่าแม่มันเหลือใจซะ
อืม
มองนั่น
อืมอือแตงกวาทุกคนเข้ากันแห้ง
อืมคนก็จะกลายว่าหลับทุกไม่ผู้เฒ่าเลยเนาะ
นั่นครับ
อืม ผู้เฒ่ากำลังลาอยู่ด้วยกันเด้อ ไม่ละ
มาทีนี้เฮาคุณนะคำโอทุกคนมาแซ่บๆอือหือ
นี่ล่ะ มือรุ่นมาแก่ล่ำกระดูกไหม
อืมแบบปลาดุกเนาะ
สิปากขาของขาคนใบเด็ก
เอาว่าอันเคยกินลาบปลาดุกเลย
อืมล่ะขากระดูกได้แสบหน่อยเนาะ
เด้อมือลาบนิ่งเลยบ่ออกความเห็นเลยมือลาบ
เออ
อิหยังก็แซ่บมันล่ะกันเฮ็ดใหม่
สิฟักไข่ละ
อืม
ๆแซ่บนอนๆกินแซ่บ
ไปกินเที่ยงอะไรตัว
อืม
อืม
เฮ็ดกินเพียงเนาะลาบปลาดุก
อืมเฮ็ดบ่โดนเนี่ย
เดี๋ยวสิมาเขาไว้ ลาจำแม่แม่กิโลนึงเออ
อืมเนื้อจับให้ครับ
ชาก็มีเลยไหม ลาบกินแซ่บๆมักโดนน้ำเนาะอย่างนี้เนาะ
ต้นน้ำป้องเราบ่
บ่งอยู่
ปรุงแล้วมั้ง
คงยัวขอแนมมีวังเขาเข้าไปเออมันเป็นลาบงัวเนาะไอ้ลาบปานค่อยถือกับพักกระโดนน่ะ
แม่นแหละดับข้าวดีแท้ๆดี
ไปโอโออีกคำหนึ่งจ้า
เดี๋ยวรวมมิตรพักก่อน
เรามีผักจัดโอโอ
จะย่างอะไรนี่
เฮ้ย
หนึ่งสอง
มันจะน่ากินนะ
สองสามสี่ห้าแล้ว
นี่เดี๋ยวของตรงใดมั่ง
มันตัวดอกมันนี่นี่
เออนั่นแหละ
ตัวปลาเงาเดี๋ยวละได้แล้วบ่
ฟังยาวเจ้
ตัวฝักยาว
หกอะไรอีกอ่ะ มีหกมีอะไรอีก
อย่างทั่วผู้เลยหรอวะ
ลาบมากสุรุ่นโจ
ครับ
ผู้เฒ่าก็บ่มักลาบชุกดอกบ่ลาบดิบจะเบิด
บ่
เออ
บ่ดูแล้วก็ยันว่านี่
กีฬากีฬาดิมันมี
อ๋อลูกโดดแม่นเกือบพลาดลูกโดดวะ
แปด มีกระเทียมปะ
ต้นหอมเดี๋ยว
หอมอะไรนี่นี่หอระพานี่ กระเทียมพวกเรา
แซ่บมาหอน
สิบกับกระเทียมกิมหนึ่งพอดีบ่
ยิบ
ปาด
โอ้
จัดไป
คือโอคักโอเนี่ยแต่ละครับนี่ปะเนี่ย
ทาน
ไม่ชิปตาเหลียกใช่ปะ
ครับตาเหลียก
โอ้เข้าไปปะดิ
อืม
โอ้เข้าไปปะเนี่ย
ปาด
เดี๋ยวพี่น้องไอ้ข้ามโอโอโอคักโอเนี่ยเนี่ย
เอา โอ้ย แซ่บ เทเบิ่งกันเนี่ยโอ้อีหลีบ่เลยเนี่ยกินกับอันนี้กวางตุงกวางตุงทุกคนมักกวางตุงหวานดี นี่ ไข่ขับโอ้คือกันแล้ววะ คุณนะ <laughs> แซ่บเลยเลย
คือว่าให้
กรีดยางก็บ่ถือไปขายขี่ยาง
หยัง
มาหอดได้กินเลยนะไอ้บ่โดนหลายมันคายเครื่องเนาะ
เออต้องยังสีใส่เครื่องก็จะเก่งเลยนะ
ลาบปลาดุกมันแสบๆนี่ล่ะเนาะยายสิกินขาด
ของไม่บ่
ก็เนี่ยซื้อมาใหม่ตัวตัวกันสันอ่ะมาครับคำโอ้จัดไปทุกคนบรรยากาศดีๆมอบให้ทุกคนแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ
เขาเพ่ง
คุณเป็นเองอยู่คนเดียว
ปีใหม่นี่ก็อยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับเด้อลำลำเลยด้วยทุกคนครับผมเดี๋ยวก็ฝากให้แม่อวยพรให้พร้อม
อยู่ข้างก็จังมีใจได้
อ้าวเอาอวยพรปีใหม่ เอฟ ซี แฟนคลับได้ไหม
ฮะ
อวยพรปีใหม่เนี่ย ก่อนปิดคลิป
มีอิ่ม
อวยพรปีใหม่ปี
อืม
ปีใหม่เขามาแล้วปีเก่าออกไปให้หายขอหายน้ำเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนให้เจริญเจริญให้มีแต่ความสุขเด้อ ยิ่งยิ่งรวยๆเด้อ
โอเคสาธุเป็นแค่มันมันทุกคนครับผม
ปากป้อมนั่น มาสนองยายสินนำเด้อ
โอเคขอบคุณเลยครับเดี๋ยวกินกันแซ่บๆต่อไปครับผมยาวไปอยู่ดอกมือนี่เพราะว่าเขามีสเปียร์หลายอยู่
โอ้หลุดโดดเพชร แซ่บ
เอ้ยขลาบลูกแกงแซ่บ
โอเคครับผมจังไดครับคลิปนี้ขอจะฝากไว้ประมาณนี้ครับผมซ้ำนี้เนาะแซ่บๆน้ำกันครับเดี๋ยวกินกันยาวๆขอบคุณครับบ๊ายบาย
เหลียงมาขายพอดี